สวัสดีทักทายจากอังกฤษนะคะ วันนี้แม่มิ้มน้องลิซซี่พ่อเจมี่จะพาเที่ยวเมืองยอร์คค่ะ เมืองยอร์คเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อลำดับต้นๆของอังกฤษนะคะ ถ้าใครมาอังกฤษต้องไม่พลาดค่ะ ยอร์กก็ไม่ไกลจากบ้านเรามากค่ะ ประมาณ ห้าสิบ ไมล์ได้ขับรถก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ เมืองยอร์คเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ ใครมาเมืองนี้จะต้องหลงรักเมืองนี้ค่ะ มีรถนำเที่ยวสองชั้นนะคะ ขี่รอบๆเมือง หน้าร้อนน่าจะเหมาะกว่าค่ะนั่งรถชมเมืองเพลินๆค่ะ อันนี้เป็นกำแพงเมืองนะคะ กำแพงเมืองจะสร้างไว้รอบๆเมือง ผู้คนสามารถขึ้นไปเดินบนกำแพงเพื่อชมเมืองได้นะคะ อันนี้เขาสร้างไว้ตั้งแต่สมัยยุคโรมันเลยนะคะ ประตูทางเข้าค่ะ เราจอดรถไว้ที่ไม่ไกลจากประตูทางเข้าเมืองเท่าไหร่ เมืองนี้เดินเล่นเพลินๆเลยค่ะ เดินเป็นวันก็ไม่เหนื่อยนะคะสำหรับครอบครัวเราค่ะ เสียดายไปช้าค่ะ ออกจากบ้านก็บ่ายโมงกว่าแล้วไปถึงประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวมันก็จะมืดเร็วนะคะ ก็พระอาทิตย์จะตกดินประมาณช่วงสี่โมงค่ะ ช่วงนี้ไปถึงเดินได้ไม่กี่ชั่วโมงก็มืดแล้ว เมืองนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับเคมบริดจ์นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะสัญจรหรือว่าใช้จักรยานกันเยอะค่ะ หลักๆคือเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะนะคะ ช่วงสปริงนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเต็มเมือง ช่วง weekend เสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะเป็นพิเศษค่ะ วันที่เราไปนี่ก็จะเป็นวันพฤหัสถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเป็น weekday คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะเข้าสู่ฤดูสปริงอากาศเริ่มอุ่นนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเยอะขึ้นกว่านี้ค่ะ คนสวยร้องเพลงโชว์เลยค่ะ อันนี้คือยอร์กมินสเตอร์นะคะ มหาวิหารยอร์กค่ะ ค่อนข้างจะขึ้นชื่อของอังกฤษเลยนะคะ รอบนี้มีเวลาจำกัดพอมาก็มืดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปชมข้างในตัววิหารนะคะ ไว้ช่วงอีสเตอร์ประมาณมีนาเมษาจะกลับมาอีกรอบค่ะ เขาจะมีงานช็อกโกแลตนะคะที่นี่ช่วงอีสเตอร์จะเป็นค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับช็อกโกแลตค่ะเมืองนี้ วันนี้พาลิซี่มาเดินแค่หอมปากหอมคอนะคะ คือครั้งแรกของลิซี่เลยค่ะที่มาเที่ยวเมืองนี้นางก็จะตื่นตาตื่นใจค่ะส่วนแม่กับพ่อนั้นมาบ่อยค่ะ แต่แค่ไม่ได้มาประมาณ หกเจ็ด ปีได้ ตั้งแต่ท้องก็ไม่ได้มาเลย
They said to when I'm alone with you, we were voices, but I love it. Prepare me to be well.
เดี๋ยวเอาเงินมาให้เขานะลูก
Amen. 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 Take to the church, I worship like a dog and shining
เดินเดินเดินค่ะ วันนั้นเดินเกือบสองชั่วโมงได้ค่ะ ก็เดินเพลินดีนะคะ มันไม่เหนื่อยค่ะ มันดูโน่นดูนี่ไป พอจะมีก็เดินหาห้องน้ำค่ะ หาห้องน้ำค่อนข้างยากค่ะเมืองนี้นะ ถ้าใครจะไปเที่ยวก็คือต้องเข้าห้องน้ำให้เสร็จก่อนนะคะ ชอบเวลามีเสียงระฆังค่ะ นั่งฟังเพลินนะคะ มาทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ ลิซซี่น้อยก็ enjoy มากๆค่ะ นางมีความสุขที่สุดร้องเพลงตลอดงานเลยค่ะ งานนี้มีแม่มดทัวร์เมืองด้วยนะคะ เมืองนี้เหมือนจะมีแบบฉากที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะคะ เห็นว่างั้นนะ แม่มดพาเดินทัวร์เมืองค่ะ เด็กๆก็ชอบนะเดินตามกันเป็นแถวเลยค่ะ หาร้านที่เป็นเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เจอ เพราะเรามาแบบรีบๆนะคะ ก็เลยเดินได้แค่เท่าที่เดินค่ะ มันจะมีร้านดังนะคะ คนชอบมารีวิวเนาะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาเดินเมืองยอร์กช่วงกลางคืนค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ นี่เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะประดับไฟคริสต์มาสสวยสีสันให้เมืองค่ะ ลิซซี่น้อยก็อยากจะขึ้นชิงช้าค่ะ
น้องซีจะขึ้นไหมคะ ไปไหม
เมื่อลูกอยากเล่นแม่ก็ต้องขึ้นเป็นเพื่อนลูกค่ะ ซื้อตั๋วคนละสามปอนด์ค่ะ สองแม่ลูก ขึ้นจนเวียนหัวค่ะ เมื่อไหร่จะจบรอบเนาะ พ่อเจมี่ก็เป็นตากล้องรออยู่ข้างล่างค่ะ ลูกสาวบอกเอาอีกรอบได้ไหมคะแม่ โอ้โห เอาอีกรอบนี่คือแม่อ้วกแตกเลยนะคะลูกค้า เดินวนค่ะ วนไปวนมาเหมือนจะกลับมาที่เดิม เพราะว่ามันเดินทะลุหาถึงกันหมดเลย ชอบมุมนี้ที่สุดเลยค่ะ เป็นตึกไม้สีขาวดำทาสีสลับกันไป ก็วนเดินมาหน้าโบสถ์อีกรอบช่วงกลางคืนเขาก็เปิดไฟค่ะ เสียงระฆังเป็นระยะระยะนะคะ นี่น่ารักค่ะ น้องเหมียว ใครเป็นสาวกแมวไม่น่าจะพลาดนะคะ ส่วนพ่อจะมีในชอบร้านนี้ค่ะ เป็นร้านเกี่ยวกับอัศวินของอังกฤษนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาว คนไร้บ้านหรือ homeless เยอะมากๆนะคะ วันนั้นเราเห็นประมาณ หกถึงเจ็ด คนได้ สองพ่อลูกนี่ก็ควักเงินให้คนไร้บ้านหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าปอนด์เลยค่ะวันนั้น มีคุณยายไร้บ้านหนึ่งคนนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะ ลิซซี่ก็เข้าไปสวมกอดแล้วก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ คุณยายนี่ถึงกับน้ำตาคลอเลย อ่อนโยนของลูกสาวทำให้พ่อกับแม่อดยิ้มไม่ได้ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ